สวัสดีค่ะ พาชมผักนะคะ วันนี้ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวหรือผักกาดฮอบานเฮานะคะ เพื่อนๆนะคะ แปลงนี้นะคะ ปลูกเสร็จประมาณ สามสี่ วัน สาม วันค่ะ ก็เอาสแลนออก ก่อนหน้านี้เราปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็หลังปลูกก็ต้องกางสแลนให้ผักใช่ไหมคะ ก็ปลูกประมาณ สองสาม วัน กะให้ต้นกล้าต้นผักเราแข็งแรงนะคะ ก็สแลนออกนะคะ ก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ผักเราจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ดูแล้วสดชื่นเลยค่ะ ถ้าเผื่อเราไม่กางสแลนให้ผักเนี่ย ผักเราอาจจะเฉานะคะ แล้วก็อาจจะไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกางค่ะ นะคะ นี่สวยเลยค่ะ ผักกาดขาวนี่เขาจะกอใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกเราก็ต้องเว้นระยะห่าง ห่างเยอะหน่อยค่ะ ประมาณสองคืบได้นะคะ นี่เลยค่ะ เผื่อเขาโตด้วยนะคะนี่ ถ้าผักเราแข็งแรงนะคะ ก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตผักให้เพื่อนๆดูเป็นระยะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ติดตาม อี พี หน้าค่ะ